โดยพิธีกรรมเริ่มด้วยนาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรม ครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพ ผู้สนับสนุนโครงการ และผู้ปกครอง ได้ประคองผ้าไตร และบาตรร่วมเดินเวียนประทักษิณรอบโบสถ์พระไตรปิฎก ด้วยใจที่สงบนิ่ง ก้าวเดินอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ด้วยความปลื้มปิติในบุญใหญ่ ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้ประกอบพิธีวันทาสีมา ด้วยใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะ ภาคสายเป็นพิธีขอขมาผู้ปกครอง และมอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาท ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต่างรอคอยวันนี้ พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่บุตรจะได้กล่าววิสุทธิวาจา ขออโหสิกรรมที่เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ผู้มีพระคุณ เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของชีวิตพรหมจรรย์ จะเป็นเหมือนการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในชีวิตสมณะ ที่สดใส ดีงาม สว่างไสว บนหนทางการสร้างบารมีที่มีแต่ความสงบ ในช่วงพิธีกรรมบรรยากาศเป็นไปด้วยความปลื้มปิติของเหล่านาคธรรมทายาท ผู้ปกครอง คณะญาติ รวมทั้งเจ้าภาพผู้มีบุญที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ เผยให้เห็นบนใบหน้าและแววตาที่เปี่ยมสุข พร้อมกันนี้คณะผู้ปกครองก็ได้มอบผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาท จากนั้นเป็นพิธีขอบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปรัตรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นพระอุปชา ให้โอวาทมูลกรรมฐาน แก่นาคธรรมทายาท เพื่อประคองจิตให้สูงขึ้นจากเพศฆราวาส เป็นสมณะผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงาม พร้อมที่จะคล้องอังสะ เปลี่ยนผ้าห่มครองเป็นผ้ากาสาวพัส คือผ้าเหลือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา ผู้ถึงพร้อมด้วยสรณคม และศีลอันงดงาม พร้อมกันนี้สามเณรธรรมทายาทยังได้รับฟังโอวาทจากพระอุปชา เพื่อกล่อมเกลาจิตใจของนาคธรรมทายาทให้ยิ่งงดงามสว่างไสว ก่อนที่จะประกอบพิธีคล้องอังสะจากพระอุปชา เพื่อยกระดับจิตใจของนาคธรรมทายาทก้าวเข้าสู่การเป็นสามเณร เหล่ากอของสมณะได้อย่างเต็มภาคภูมิใจ ต่อมาจึงเป็นพิธีขอสารณคมและศีล จากนั้นได้ประกอบพิธีถวายบาตรแด่สามเณร โดยพ่อแม่ผู้ปกครองและสาธุชน ได้น้อมใจถวายบาตรแด่สามเณร ธรรมทายาทด้วยสองมือ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์อันงดงามในพระพุทธศาสนา อย่างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย มีวัตถุประสงค์เพื่อบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย นอกจากนี้ผู้เข้ารับการอบรมยังได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ด้วยการศึกษาธรรมะ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ให้มีความเข้าใจการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง อีกทั้งผู้เข้ารับการอบรมรวมถึงบิดามารดา และผู้สนับสนุนการบวชทุกท่าน ก็ได้รับบุญกุศล และอานิสงส์จากการบวชไปด้วย เมื่อจบโครงการแล้ว ยังสามารถนำธรรมะที่ได้ศึกษามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เพื่อความสุข ความเจริญในชีวิตต่อไปค่ะ
ลูกชายนะคะเพิ่งจะเรียนจบนะคะ แล้วก็ฝึกงานเสร็จ แล้วก็ไปงานปัจฉิมเสร็จ แล้วก็มาเลยนะคะ แบบรับช่อดอกไม้ลงมาจากเวที ยังไม่ทันได้ถึงบ้านเลยนะคะ คุณแม่ก็ให้ขับรถไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อทำพิธีตัดปอยผมที่ศูนย์ แล้วก็ส่งเข้าวัดพระธรรมกายเลยค่ะ เสร็จคือค่ำคืนนั้นก็ส่งเข้ามาที่ไซต์อบรมค่ะ คอสิบเอ็ดเลยค่ะ ก็ปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ วันนี้ก็ได้มาเวียนประทักษิณแล้วก็มอบบาตรมอบผ้าไตรนะคะ ให้กับลูกชายมีความปลื้มปิติใจมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกชายอ่ะเป็นการที่บวชพระครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะคะ ซึ่งอายุครบบวชแล้วก็ได้บวชเลย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาน้องก็ได้บวชแค่สามเณรค่ะ บวชมาแล้วประมาณ หกเจ็ด ครั้งค่ะ แล้วก็วันนี้ได้มาเป็นพระนะคะ ก็คุณแม่ก็ปลื้มใจมากเลยค่ะ ปลื้มปิติจริงๆค่ะ
ปลื้มปิติใจมากครับที่พระลูกชายฮะได้ได้มาบวชเป็นพระภิกษุ ในบวรพระพุทธศาสนาฮะแล้วก็มีบุตรบุญธรรมฮะแล้วก็มีเพื่อนๆเราก็เป็นหนึ่งใน ในการบวชบูชาธรรมหนึ่งร้อยแปดปีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีฮะสดจันทสโลที่ท่านได้บรรลุธรรมนะฮะ วันนี้ก็ขอน้อมนำบุญทุกบุญมาฝากทุกๆท่านนะครับสาธุครับ